เอาไปไปไร ยิงมาแล้ว โอ้โหเตะโอ้โหโอ้โห
วันนี้เรามาดู
นี่เอาลูกใหญ่ไป
ยิงเขาวิน
เฮ้ย
เล่นลูกโป่ง
โอ้โห ไอ้มาแล้ว โอ้โหเตะที่ตัวเอง โอ้โหมาแล้วครับ
เธอดูสนุกนะหญิง
โอ้โห
อ๋อ
ออกมา
กินยาด้วยนะยายาปนอึตัวเองด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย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 โอ้โห
เอ้ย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 
คนคนคนไม่เกี่ยว เอาลูกใหญ่ไป
เอาเข้าไป ไอ้พ่อก็พยายามเป่าลูกใหญ่ เอ้ยบัว บัวอย่าทำอะไรร้ายลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกใหญ่โอ้โห เอาไป
บัวก็อยากเล่นนะคะ
เอาไป
มาละ มันคืออะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย
ไร
เอ้ย ยิงยิง ยิงวีแล้ว
ไรไม่เป็นไร
อะไรสู้แล้ว อะไรสู้เขาลูก โอ้มันคืออะไรอ่ะพ่อกินได้หรือเปล่า
อะไรวะนี่ไม่สนใจฟองเลยวะ
ของเด็กเล่นน่ะ
เอ้ยหญิงหญิงแย่งบัวหญิงแย่งบัว
ผมไม่ชน ดูดูดูหญิงกรอบ กรอบเอากรอบเอาเลยนะ
ผมจะเอาฟองอะไรกันให้ให้หญิง หญิง โอ้
ซื้อสวายคือเบอร์แรงมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่แน่
โดนตัวโดนตัวโดนตัวแล้วไอ้เจ๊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 
เอ๊ะสนุก ให้มันโดนตัวนิดนึงหนูสนุก ดูนะ
ไปแล้ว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 
เติมพลังก่อนขอเติมพลังก่อน นี่
เดี๋ยวผมจะปาอันใหญ่นะ
เป่า ปานใหญ่อะไร
นี่อันใหญ่ดูดูอันใหญ่
เต็งต้องเป่าเป่าให้เขาลอยขึ้นไปบนฟ้าด้วย เออแล้วก็เป่าอ่ะเป่าอ่ะเออ หายจอย เด็กคนนี้ก็ทำตาเหลือก ไอ้ไอ้ โกรธแล้วนะ ลูกโกรธแล้วนะ
เอาไป เอาไป
ฟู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 มันคงฟีลแบบเหมือนยุงอ่ะ
เอาไป
ตอนเด็กๆชอบเล่นนะ เล่นแบบว่าอันนี้เป็นยุงเราต้องแบบช่วยกันตบยุงอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่ นี่ อ๋อ เครื่องจักรอะไรเนี่ยคุณ
ไป เอ้ย
<laughs> มันคือท่าอะไร
แซ่บหน้า ท่า
ต้องไม่ตลกงั้นน่ะ ไอ้หญิง
เอาไป เอาไป
เอาใบพัดปั่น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 อย่างเงี้ยลูก
เอาไป
เต็งไม่ขำได้ไงอะ
เอาไป
อะไรต้องขำ
เอาไป
อ่ะหญิง
โอ้จะเป็นลม เป็นลม พี่ชื่น ไปแล้วโอ้โหบัวบัวชนแต่เหล็กเลยบัว
ก็บัวอยากเล่นด้วยไง บัวบอกเมื่อไหร่มันจะลอยมาทางผมครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอ้ย ไม่น่าสนใจละเตะ
ไอ้เจ๊
เขาเล่นกันยังไงอ่ะยิงเอ้ย
ไอ้เจ๊ เอ้ย
เอ้ยเขาเล่นกันยังไงอ่ะ ว้า ว้าด้วยอ่ะลูก โอ้ยนี่โดนขาเหรอนี่เตะเตะ เป็นไรงง
เอ้ยเอ้ยอะไร
นี่นี่นี่สู้เลยสู้เลย
เออเป็นลม
สนุกเขาละ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบัวบัวบัวเสียเวลา บัว
ตาบัวทีนึง ยังไงผมก็อยากเล่น
ไปไปหายิงไปหายิงนะยิงแล้ว
<laughs> เวลามันโดนตัวบัวดูบัวแบบ กลัวๆไงไม่รู้ ดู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 เขาทำดูเขาทำ พ่อมาแกล้งอะไรผมเนี่ย โอ้ของเด็กเล่นผมไม่สะทกสะท้านหรอกครับ ไม่สนใจหรอกครับ
เฮ้ย
<laughs> เตะพ่อซะว่านะ
ว้าว
คนสนุกคือคนนี้นะ รู้สึก
อ้าว
ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
อะไร โอ้โห อะไรดู
อ่ะ อ่ะ คุณมี ไอ้สนใจ
อะไรอย่าเลียนแบบพี่บัวไม่ดีนะลูกอะไรโอ้ย เฮ้ย
เอาลูกใหญ่บัวบัวชอบลูกใหญ่
ไปแล้วไปหาไปหาไปหาแล้วดูดูดูกลัวกลัว
บัวชอบลูกใหญ่
โนโนยังเตะเตะอื้อตัวเองไงโนอ่ะ
บัวยังไม่เห็นบัวยังไม่เห็น
เห็นไหม
ไปแล้วนู่น บัวชอบลูกใหญ่สิเป่าไปไหมนี่ เอาไปฝั่งนี้อ่ะ ชุบชุบไปทางนู้นลูก
เฮ้ยอันนี้ใหญ่
เป่าไปฝั่งนู้นแล้วเป่าไปเป่าไปแล้ว เป่าไปหาวัวแล้ว เร็วเร็วเร็ว
บัว บัวแล้วบัวแล้ว
เสือเสือเสือนี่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 
หาโนมาหาโนมาหาโนไปหาโนไปหาโนแล้วหาโนแล้วไปหาโนแล้วโนไงโนโน
เออเออ
โนเตะโนหลังโนหลัง โน
อ้าว
ขาหลังโนขาหลัง
ไม่เห็น อีกไม่เห็น
บัวไปแล้วบัวบัวบัว บัวไงบัว ต่อยลูกต่อยเลยโหพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวแม่เสียหล่นใส่ย่าย พอได้พอได้กัดแก้ม
ฝาก ฝาก ฝาก
ถ้ากดไลค์ โอ้ดูขาดำมาเลยอะ
อ้าวเพิ่งดำเมื่อตะกี้นี่เอง
กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่ไม่ชัดเลย เดี๋ยวไปดูวายร้ายก่อนตีนดำอีกแล้วเนี่ย น้อง <laughs> ตูมก็สรุป
เนี่ยตูมตูม
ตูม
ตูมกลัวไหม
เออเอาให้ตูมสิ ตูม
ตูม
ตูมบอกอีหยังวะ
ตูม
ตูมบอกว่าหมาเล่นได้ไหมเนี่ย
ตูม อุ้ยตูม ตูมอยู่ในความฝัน
<laughs> หนีดีกว่า ไปจอย
อย่างสองหกสี่แล้ว